สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะราคางบไม่เกิน 60M สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าคนงบน้อยทุกตำแหน่งนะครับ โอเคครับ ตำแหน่งแรกก็เป็น GK ครับ ก็ 60M ผมแนะนำให้ไปใช้ โกเบลตัวนี้ก็พอนะครับ นี่ตัวนี้โกเบลม่วงครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นกูตัว TY นะครับ 2 ตัวนี้นะ 2 ตัวนี้พอนะครับ ถ้าใครมี 60M อยากเปลี่ยนโกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดอยากเพิ่ม OVR ให้กับทีมก็เป็นโกเบลตัวนี้พอครับนี่ โกเบลล่าง 110 นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นCB ครับ CB 60M จริงๆ จัดโลโก้111 ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็ให้แนะนำเป็นลากัวนะครับ ลากัว 30M นะครับ ตัวนี้คือเก่งเกินราคานะครับ 2 ตัวนี้ นี่ครับ 2 ตัวนี้คือเก่งเกินราคาแล้วครับ แล้วก็ รองลงมาก็เป็นวิดิตนะครับวิดิตก็ถ้าเกิดใครจะซื้อไปใช้ก็หาคู่เซนเตอร์ให้มันวิ่งไวๆสักตัวหนึ่งอย่างเช่นเป็นลากัวเนี่ยครับลากัวในคู่ได้เลยนะครับ สบายชิวๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นแบ็คขวานะครับ แบ็คขวาก็ 60M ก็ให้เล็งไปที่ คาเซเรสครับ ตัวนี้คือเล่นเกมรับโคตรดีครับ พลังเกมรับโคตรดีเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ราคาถูก 13 ล้านนะ แต่ถ้าเกิดอยากอัพ OVR ก็ต้องเพิ่มมาเป็นดิลอเรนโซนะครับ ตัวนี้จะเข้าบอลค่อนข้างดีเลย 2 ตัวนี้คือเข้าบอลดีมากครับ 2 ตัวนี้นี่ครับ เก่งเกินราคาแน่นอนครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ถ้าเกิดใครเน้นการ์ดสวยหน่อยก็เป็นฮาคิมี่นะครับ ฮาคิมี่คาฟูนะครับ ที่แบบแนะนำให้เอามาเล่นได้เลยครับ นี่ฮาคิมี่คาฟู แต่ถ้าเกิดให้เลือกสี่ตัวนี้ผมก็ขออนุญาตเลือกเป็นฮาคิมี่แล้วกันครับ ประมาณ 50 ล้านนะครับ ตัวนี้คือคุ้มราคาสุดละครบเครื่องครับวิ่งไวด้วย โอเคครับ ต่อไปเป็นแบ็กซ้ายครับ แบ็กซ้าย 60 ล้านจริงๆ เพิ่มอีก 9 ล้านก็จะได้ตัวแคปเดวิยานะครับ ตัวนี้คือคุ้มเข้าบอลดีแล้วก็ ยืนตำแหน่งค่อนข้างดี ข้อเสียก็คือวิ่งช้าไปหน่อยครับ วิ่งช้าไปหน่อยนะครับ อีกตัวนึงก็เป็นแซมบ็อกต้านะครับ แซมบ็อกต้าตัวนี้เลยครับ คือดีมากๆครับ เข้าบอลมีพลังแฝงใน tackle ด้วยนะครับ แต่ แล้วก็มีค่าพลังเกมรับที่ค่อนข้างที่จะเถื่อนเลย ตัวนี้คือแจ๋วเลยนะครับ แล้วก็ใครอยากได้แบบเร็วๆหน่อยก็เป็นเตโอร่างนี้นะครับ 60 ล้านครับ ตัวเตโอร่างนี้ 50 ล้านนะขออภัยด้วยครับ 50 ล้านนะ นี่ครับ มีถ้าเกิดใครแบบไม่ชอบให้แบ็คเติมสูงก็เพิ่มเงินมา 9 ล้านประมาณแคปเดวิยาแต่ถ้าเกิดใครชอบแบ็คแบบเล่นเกมรุกเก่งๆก็ 2 ตัวนี้เลยครับ เตโอกับแซมบ็อกต้านะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น CDM ครับ CDM ก็มีไม่กี่ตัวครับ เด่นๆเลยตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบคนน่าจะได้เยอะสุดเป็นเดซายี่นะครับ ถ้าเกิดใครแบบอยากได้กองกลางที่แบบ กด skill ได้ก็เป็นชาบี้ลอนโซหรือคูมันนะครับ แล้วก็ถ้าดูดีที่สุดก็คือวีล่าครับตัวใหญ่ แล้วก็เล่นเกมรับค่อนข้างที่จะโอเคสุดแล้วครับนี่ครับแนะนำเป็นแค่4ตัวนี้นะครับ เป็นอันนี้ก็น่าจะได้ฟรีกันเยอะครับเนี่ยเดซายี่แนะนำเป็น ชาบี้ แล้วก็โคมันนะครับ โคมันไอ้โคมันหรือโคเมงอะไรเนี่ยอ่านผิดก็ขออภัยด้วยน่าจะคูมันครับคูมันน่าจะคือคูมันนะครับแล้วก็ผมแนะนำเป็นวีล่าดีกว่าจบกว่านะครับวีล่านะครับยืนตำแหน่งดีนะครับแล้วก็เล่นเกมรับค่อนข้างที่จะ ไว้ใจได้ครับโอเคต่อไปก็เป็นกองกลางครับ กองกลาง 60M ก็แนะนำให้เป็น ตูเล่นะครับถ้าเกิดใครแบบชอบแบบสาย playmaker จ่ายบอลยิงไกลนะผมว่าตูเล่เนี่ยผ่านเลยแต่ถ้าเกิดใครแบบว่าชอบแบบพิ้วๆวิ่งขึ้นวิ่งลงก็แนะนำเป็นเรนาโตซานเชสนะครับนี่ครับ ถ้าเกิดใครชอบแบบเล่นเกมรับไม่ต้องเติมสูงก็เป็นลอยคีนนะครับตัวนี้เลยครับผ่านหมดเลยครับตูเล่เรนาโตลอยคีนนี่ผ่านเลยตามสไตล์ครับโมดิก็จะอารมณ์คล้ายๆกับเรนาโตนะครับแต่ผมแนะนำให้ทุ่มซื้อเรนาโตจบกว่าครับตัวนี้คือจบกว่านะครับเรนาโตซานเชส ถ้าเกิดใครชอบเบรกก็จัดได้ครับนี่ครับแล้วก็บาเตียนก็เหมาะกับการ วิ่งไล่บอลแล้วก็ยิงไกลข้อเสียก็คือ speed ค่อนข้างที่จะช้านะครับแต่ก็ใช้ได้ครับพอดีก็คือยิงไกลดีเข้าบอลดีอะไรหมดโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นเจลาร์ดแล้วก็บัลลัก ให้มองเป็นที่บัลลักครับบัลลักค่อนข้างที่จะคุ้มค่าที่สุดใน 60M ครับในบรรดาที่ผมแนะนำมานะบัลลักจะคุ้มค่าที่สุดละ นี่คือคุ้มสุดๆแล้วบัลลักครับคือตึงสุดเลย ในงบประมาณนี้ผมว่าบัลลักดีผ่านเลยครับสบายครับค่าพลังเกิน OVR แน่นอนครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นกองกลางตัวรุกครับ กองกลางตัวรุกก็ แนะนำให้ไปใช้กาก้าล่างนี้ครับกาก้านี่คือผ่านเลย กาก้าคือแจ่มเลยครับตัวนี้แจ่มเลยนะครับ งบนี้ก็กาก้าคือดูดีสุดแล้วครับนี่ไม่งั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับให้มองไปกาก้าตัวเดียวครับพอครับ ส่วนปีกซ้าย LM ก็มีตัวเดียวครับสตอยครอฟนะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นคอสติกนะครับตัวนี้ครับ2ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นปีแลสตัวนี้เนี่ยใช้ได้ครับเนี่ยแต่ผมแนะนำให้ซื้อ2ตัวนี้พอครับเนี่ยสตอยครอฟอัพ OR ก็30ล้านพอสตอยครอฟพอนะครับ เล่นได้แบบชิวๆส่วนปีกขวาก็ ปีซาก้าตัวแจกก็พอแล้วครับนี่ซาก้าตัวแจกนะครับไม่มีครับปีกขวาก็ราคานี้ก็ดูดีสุดก็ซาก้านะครับซาก้าน่าจะได้กันกันทุกคนนะครับ แต่เบิร์กแคมป์ผมว่าถ้าเกิด2ตัวนี้ก็มองไปที่ซาก้าดีกว่าครับโอเค ส่วน LW 60 ล้านผมแนะนำให้เป็น เลเอลนะครับตัวนี้คือดูดีสุดแล้วเลเอลคือครบเครื่องเล่นตัวใหญ่อะไรเนี่ย work rate สวยสูงกลางนะครับนี่ครับสวยหมดเลยรองลงมาก็จะเป็นจอห์นบานแล้วก็เคียซ่านะครับ2ตัวนี้ ส่วนองลีก็เล่นได้ครับ แต่มันไม่ค่อยแบบตึงมากครับนี่ครับ work rate เป็นกลางๆด้วยแต่ก็เล่นได้ผมว่าถ้าซื้อองลีไปจัดเลเอลดีกว่าคุ้มค่ากว่านะครับรองลงมาก็เป็นคีเบลนะครับแล้วก็สตอยคอฟ2ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว bug อย่าง บังดอนะครับบังดอกาลาโก้นี่ได้นะครับใน2ล้านเนี่ยประมาณนี้ครับคือเก่งเกินค่าพลังแล้วก็เป็นแรดฟอร์ดนี่ก็ได้ครับแรดฟอร์ดเนี่ยคือสวยเลย โอเคครับ ต่อไปเป็นปีกขวา RW นะครับ RW ผมมองไปที่บังโอจริงๆอยากให้เพิ่มเป็นบังโอเวรันหรือเอโตะนะสองตัวนี้คือดูดีมากๆครับนี่ครับสองตัวนี้นะครับดูดีมากๆนะครับ แล้วก็ลองลงมาก็เป็น การินชานะครับแล้วก็ซาร่า นี่ครับลองมาสองตัวนี้ครับต้องเพิ่มนี่ครับต้องเพิ่มถ้าเกิดจะเอาซาร่าก็ต้องเพิ่มอีก10ล้านนะ ผมแนะนำไปใช้อีโตะก็พอครับอีโตะกับบังโอเวรันนี่คือดูดีมากๆครับนี่ครับสองตัวนี้คือดูดีมากๆครับ ต่อไปเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าครับ ศูนย์หน้า60ล้านผมแนะนำเป็นบาสเทนตัวนี้ตัวหนึ่งครับนี่ต้องมีนะครับบาสเทนตัวนี้ตัวหนึ่งครับแล้วก็ลาอูนเหมาะกับหน้าคู่นะครับใครจะใช้ก็ต้องมีหน้าคู่ตัวนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำครับบุลเลอร์นะครับไคเวิร์ดนี่ค่อนข้างที่จะช้าไม่ค่อยคุ้มราคาครับแล้วก็เนี่ยโมนิเตสนี่เล่นได้ครับสบายโมนิเตสสบายชิวๆเลยนะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นฟาริโดตอเรสหรือว่าด็อกบาร์ตัวนี้นะครับด็อกบาร์110เนี่ยครับเอโต้ก็เหมาะกับหน้าคู่นะครับ60ล้านนะครับหน้าเดี่ยวจะไม่ค่อยแนะนำเอามาเล่นหน้าคู่นี่คือวิ่งไวจิ๊ดจ๊าดเลยนะครับแต่ OVR มันแล้วก็ค่าพลังค่อนข้างที่ตกแหละแล้วก็ตัวที่คุ้มค่าที่สุดก็เป็นคันโตน่านะครับ30ล้านตัวนี้นี่คือครบเครื่องนะครบเครื่องเล่นได้ชิวๆนะครับตัวนี้ แล้วก็ มีตัวไหนที่น่าสนใจก็ปี บาลินเซียนี่หน้าคู่ได้ครับปานแล้วก็อาบโลโมราต้านี่ได้เลยครับอันนี้ก็เล่นได้ครับ ลุดฟานิตลอยแล้วก็เอ็มบัปเป้ฮาแลนด์นี่เล่นได้สบายชิวๆนะครับนี่เอ็มบัปเป้ก็10ล้านนะตัวนี้ครับ ชิวๆนะครับก็ประมาณนี้ครับก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับคนแบบงบน้อยที่อยากให้แนะนำนักเตะราคาต่ำกว่า60ล้านนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงแล้วก็เป็นตัวทีเด็ดสำหรับคนดูหรือว่าคนที่กำลังรับชมอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับพิมพ์บอกกันได้เลยครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตอบแล้วก็ไปให้ความรู้แล้วก็แนะนำอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเจอ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่นะครับผมมากครับ